อืม
เผ็ดปะ
อืม ฮึบ โอ้
ตั้งแต่คำคำแรกเลยเหรอ
สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับผมดีใจมากๆครับทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้นะฮะผมมีของใหม่จะมากินให้ดูทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิน เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรทุกอย่างยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการทุกคนแต่ผมจะบอกว่าวันนี้นะทุกคนผมมีของ ที่ผมอยากกินมาพักใหญ่ๆเลยทุกคนนั่นก็คือนี่เลยทุกคน มาม่ามาเลเซียที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกทุกคนนี่เลยทุกคนเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกเผ็ดอะไรซาดิเบลอะไรนะเผ็ดอะไรนะหน่วยความเผ็ดเดซิเบล
เดซิเบลไม่ใช่เดซิเบล
อ่าไม่ใช่เหรอในความร้อนอันนี้นี่อ่า
ความ เสียง
Scoville Heat Unit for Peppers คือแบบเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะทุกคนนี่ทุกคนดูแบบแบบเผ็ดเผ็ดสุดๆอ่ะเผ็ดแสบตูดอ่ะทุกคนวันนี้นะฮะผมจะทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ทุกคนนี่ภรรยาผมทำนี่ไก่ทงไก่ทอดทุกคนราดด้วยชีสทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันโอเคมา นี่เลยทุกคน
เขาจ่ายไปดี
อันนี้บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมซื้อมาเพื่ออยากเพราะว่าอยากกินเองทุกคน โอ้โห
สายแข็ง
ดูนี่ทุกคน โอ้โห ดาเบาๆหน่อยได้ไหมเออใช่ใช่ใช่ลืมไป เอ เอส เอ็ม อาร์ ต้องปิดแอร์ ช่วยช่วยปิดแอร์หน่อยมาทุกคน โคตรดีทุกคน กินมาม่าตอน นี่ตีเท่าไหร่ละ
ห้าทุ่ม
ตอนนี้ห้าทุ่มสิบห้านาทีทุกคน ดีมากๆเดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะกิน มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก สามสามอะไรเขาเรียกสามถ้วยสามถ้วยอีกสองถ้วยนี่น้องผมขอทุกคน
กระป๋อง
ผมกินไม่ได้ภรรยาผมน้องผมนะครับมาเราจัดการนะทุกคน ช่วยแกะหน่อยดิติน คนมานี่ อือหือดูนี่ทุกคน ซอสมันแบบ ซอสมันได้กลิ่นเหมือนมาม่าเกาหลีอ่ะ กลิ่นไม่ได้ต่างอะไรแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับคล้ายๆผสมกับ ผสมกับพริกเผานิดนึงอ่ะจะมีความดำๆอ่ะทุกคน เห็นแล้วน้ำลายไหลทุกคน หมายถึงน้องผมนะน้ำลายไหลไม่ใช่ผม
ตินเชื่อหรอกว่าไปดินกินไม่หมด
ตินว่าไปได้กินไม่หมดเฮ้ย
โอ้ดินกินอะไรแบบนี้
โอ้โหทุกคน นี่คือมาม่า ที่เผ็ดที่สุดในโลกครับทุกคน สิ่งที่ผมจะมาวันนี้นี่คือนี่นี่ไม่ใช่ไทยอินนะทุกคนนี่คือ
เสร็จเสร็จ
ขนมปังมันสำปะหลัง
มันเอ้ย
อ่า มันอะไรนะ ไอ้นี่คือรสเผ็ดจักรพรรดิทุกคน
เรโดอะ
โอ้โหทุกคน มีพริกด้วยมีพริกด้วยวันนี้ตีมเผ็ดทุกคนเผ็ดจริงๆซอสพริกด้วยทุกคน นี่คือชีสนะฮะทุกคนภรรยาผมทำเมื่อกี้ซอสชีสทุกคน จัดไป ผมรู้สึกว่าทีมงานจะกินก่อนผมเองนะทุกคน <laughs> ทีมงานผม โอ้โห ทุกคนดูชีสราดเข้าไปนะฮะทุกคน ดีมากๆ โอเคไป
อืมอยากกิน
เริ่ม เส้นมันก็ เล็กกว่ามาม่าเกาหลี แต่ว่าใหญ่กว่าไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยนะทุกคน ผมว่านะ
แต่ขอซ่อมขอซ่อมเราเองได้ไหมมันนิ่มมากเลยขอซ่อมเราเองหิวแล้วเนี่ยไม่ได้หิวเนี่ย <laughs> เพิ่งวิ่งเสร็จช่วยคลุกหน่อยดิ สองอันเลย เบาๆนะเบาๆนะโอเคนะตินอยากกินนะตินเดี๋ยวเสร็จยังตินดาช่วยคลุกหน่อยเดี๋ยว
โอเคทุกคน ถ้วยที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูฮะทุกคน โอ้โห ทุกคนร้อนๆ นี่คือมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะกินให้ดูฮะ อืม
เผ็ดปะ
อืม โอ้ โอ้
ตั้งแต่คำคำแรกเลยเหรอ
โอ้เผ็ดโอ้โอ้ โห
บอกแล้ว
โอ้
ไม่ได้หรอกสามป๋องอะ
โอ้ โหยิ่งเผ็ด
ก็บอกแล้ว
ไม่เป็นไร
สะอึก ว่าเผ็ดจริงได้สะอึก
เส้นเดียวด้วย
ไม่สะอึก ต่อทุกคน
กินกับไก่จะได้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด มันก็ไม่เผ็ดมากนะทุกคน เมื่อกี้ผม acting เด็กๆมากเลยมาม่าเนี่ย เผ็ดที่สุดในโลก เอ๊ะ ทุกคน ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหทุกคนแบบมันแดง
บอกแล้ว
อืมสะอึกแล้ว เยอะ
น้ำหน้า
ย่อเรียกรถพยาบาล มันจะ
เออว่ะมันเผ็ด
เปลี่ยนแอค เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอทิชชู่หน่อยโอ้ โห โอ้
ก็ ขอฉีดหน่อยดิ
โอ้ ทุกคนที่บ้านอยากจะทำตามนะครับ
ดูยังไม่ถึงครึ่งเลยร้องไห้แล้ว สะอึกจังเลยจริงเหรอเผ็ดอะ
ถ้าเผ็ดมันจะอึกไอ้ดิน
จริงเหรอถึงรู้
คือผมเป็นคนที่ ถ้าเผ็ดผมจะสะอึกด้วยเผ็ดมากเลย
กินให้หมดเลยนะสามกระป๋อง
เออ เผ็ดมากเลย
ชิมดิ
ถึงจะกินไหม
ขนาดไหนชิม
ทุกคน ดับเผ็ดด้วยดับเผ็ดด้วยไก่ไม่มีกระดูกราดด้วยซอสชีสที่ภรรยาผมทำ โอเค อืม อืม ทีมงานผมกินอยู่ข้างหลัง เผ็ดมากเลย <laughs> เผ็ดใช่ไหม
ร้อน ร้อน
เผ็ดใช่ไหม
อร่อยนะแต่เผ็ด
อร่อยอร่อย คือมันอร่อยนะฮะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่อร่อย ตินน้องตินมาจะกินต่อโอ้โหน้องผมชอบมากทุกคน ตินจะออกกล้องไหม
อะไรนะคุณ
เออหมดแล้วทุกคน ห่อที่หนึ่งหมดแล้วนะครับทุกคน
ขอติดกิน
น้องผมช่วยกินขอบคุณน้องผมมาก อันต่อไปทุกคน ผมต้องทำให้ได้ อืม อ๋อ ไอ้นี่ไข่ต้ม <laughs> น้องผมภรรยาผมคือตอนนี้วิ่งเลยทุกคนนะครับคือเผ็ดมากอันนี้คือไข่นะฮะทุกคน นี่คือไข่ โอเคนะ ใส่เข้าไป โอ้โหตินช่วยช่วย <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรน้ำตาไหลทุกคนน้องผมถึงหูขึ้นหูแล้วใช่ไหม ทุกคนดูนี่ไข่ทุกคนเจาะไข่แดงทุกคน คลุกกับมาม่าตอนเที่ยงคืนนะทุกคนอือหือ ดีมากๆคือมันอร่อยมากทุกคน ไอแอมเอาใส่อีกแล้วกูเลอไม่ได้เลยตอนนี้ แป๊บไม่ไหวว่ะเผ็ดมากเลย กินโค้กมันจะได้หาย อืม <coughs> อืมโดนกูหลอกอืม <laughs> โดนกูหลอกแล้ว ต่อครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนจะต่อเปิดให้หน่อย
อืม
เร็ว
ดีมากๆคือผมจะบอกว่าไม่ได้ว่าเผ็ดยาวนะทุกคนเผ็ดแบบพอประมาณ อืม อร่อย จริงผมชอบ ผมรู้สึกว่าลิ้นผมเริ่มปรับตัวได้แล้ว เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีทุกคนผมบอกเลยว่าเผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีทุกคนดู อืม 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 อันที่สองหมดแล้วนะฮะ ถ้วยสุดท้ายครับทุกคน แต่บอกก่อนนะฮะว่าถ้วยที่ถ้วยแรกเมื่อกี้น้องผมช่วยกิน
อันตรายนะบอกเลย
อันตรายทุกคนอย่าทำตามนะฮะ น้องๆที่ดูอยู่ อร่อยมากแต่ว่าพี่บอกเลย อืม เฮ้อ โอ้เผ็ดอ่ะ
อ๋อ
น้ำตาออกแล้ว แถบถึงหูเลย หูอื้อเลยทุกคนตอนนี้ ผมหูอื้อทุกคน ต่อครับทุกคน
ถ้าอ้วกนี้จะแสบจมูกขนาดไหนมันไม่ขึ้นหูขึ้นขึ้นหัวเลย
เงียบเงียบ ทรมานตัวเองแท้ๆโอ้โหนาฬิกากู นาฬิกาครับ ทุกคลิปเลยทุกคนคลิปที่แล้วก็นาฬิกาผมเหมือนกัน
มันดังตอนเที่ยงคืนป่ะ
อืมโอเค มุกไหลแล้ว อ่า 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 โอ้ขึ้นหัวทุกคน โอ้ย โอ้ยเผ็ด แอมช่วยเขียนคำเตือนด้วยนะว่าห้ามลอกเลียนแบบ อันตราย
มาก
โอเค คำสุดท้ายผมไม่เอาแล้ว ยอม ยอมแพ้ เผ็ดเกินไป เผ็ดมากเลย
เป็นการกินที่ไม่มีความสุขนะ
สรุปก็คือ ผมกินจริงๆประมาณสองนะฮะ อันนี้เหลือนิดนึง แนะนำนะฮะ ห้ามลอกเลียนแบบเอาไปลองกินได้แต่ว่ากินแค่กระปุกนึงก็พอ
กินแค่ครึ่งหนึ่งก็พอ
เออครึ่งนึงก็พอ มันอันตรายมากทุกคนกินคำแรกก็รู้แล้วว่าเผ็ดทุกคนแนะนำว่าอย่ากิน
กิน
กับโค้กนะทุกคน มันยิ่งทำให้เผ็ดถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดซับนะฮะ ย้ำนะฮะ อย่าทำตาม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ เริ่มรู้สึกแสบท้องแล้วทุกคน โชคดีครับทุกคนไป